Y Club Society ครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกับหนุ่มตาตี๋หน้าเกาหลีหุ่นดีสูงขาว ดีกรีเดือนมหาลัย กับบทคิมจากซีรีส์เรื่องร้ายนักนะรักของมาเฟีย กับหนุ่มต้น ศรัณย์ อนันตะเศรษฐกูล ไปรู้จักกับหนุ่มต้นกันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อ ศรัณย์ อนันตะเศรษฐกูล ชื่อเล่นชื่อต้น เกิดเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2541 ส่วนสูง 182 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม กรุ๊ปเลือด A ครับ ใส่เสื้อไซส์ L กางเกง L 31 รองเท้าเบอร์ 42 ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยจังหวัดสงขลา ส่วนอุดมศึกษานะครับ ศึกษาที่คณะรัฐศาสตร์อินเตอร์ BIR มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สีที่ชอบนะครับจะคือสีน้ำเงิน ส่วนงานอดิเรกจะชอบเล่นบาสส่วนใหญ่ อาหารที่ชอบนะครับจะเป็นแซลมอน ส่วนสัตว์ที่ชอบจะเป็นหมาและก็แมวครับ หนุ่มหล่อขาวสูงหุ่นดีที่มาพร้อมกับส่วนสูง 182 เซนติเมตรคนนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะเขาถือว่าเป็นเดือนคณะรัฐศาสตร์และเป็นเดือนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี 61 เลยทีเดียวครับ รวมไปถึงเรื่องกีฬาก็ไม่ธรรมดา เพราะสมัยที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย เขาเคยรับหน้าที่เป็นนักกีฬาบาสของโรงเรียน และเคยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของภาคใต้กีฬาสตรีทบาสมาแล้วครับ นอกจากเรื่องของความหล่อและความเก่งด้านกีฬาแล้ว เรื่องของการเรียนของเขาก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะสมัยที่เขาเรียนชั้นมัธยม เขาเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนโครงการ Yes เป็นเวลา 10 เดือนที่อเมริกาครับ ที่รัฐมิชิแกน นอกเหนือจากนั้นนะครับ เขายังเป็นหนุ่มหล่อที่ทำงานเพื่อสังคมนะครับ ด้วยจากการเป็นอาสาสมัครสอนหนังสือเด็กที่ประเทศจีนเป็นเวลา 1 เดือนครึ่งครับ ที่มณฑลฮั่นฮุย รวมไปถึงยังเคยร่วมกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทที่จังหวัดน่านมาแล้ว บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้มีโปรไฟล์ดีครับ ส่วนผลงานในวงการบันเทิง ในปี 2564 นะครับ ต้นมีผลงานการแสดงที่ทำให้เป็นที่รู้จักในซีรีส์วายเรื่อง YDestiny ครับ หรือเป็นที่พรหมลิขิตในบทโชค
Take care นะ อย่าดื่มเยอะล่ะ รับทราบครับ
ต่อมาในปี 2565 นะครับ เขาก็ได้เป็นนักแสดงในซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ร้ายนักนะรักของมาเฟีย รับบทคิมนะครับ ประกบคู่ YoonPhusanu
คุณ สนใจผมเหรอ คุณช่วยทำให้ผมลืมกอดของใครคนหนึ่งได้ไหม
ถ้าอย่างนั้น ฉันจะทำให้นายลืมก่อนนั่นเอง
ทำไมเราถึงต้องยอมผู้ชายคนนั้น ทั้งๆที่เขาก็ทำรุนแรงใส่เรา เรายังจำได้อยู่เลยว่าเขาชื่อ กมล
สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามผลงานข่าวคราวความเคลื่อนไหวของหนุ่มต้น ศรัณญ์นะครับ สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ IG @ นะครับ mytonsrn ครับ